ในหลายความเชื่อ เรามักจะเห็นเรื่องการใส่บาตรหรือการเซ่นไหว้ผีด้วยของกินของโปรด บางคนบอกว่าถ้าไม่ไหว้ผีอาจจะโกรธ บางคนก็เล่าว่า ผีที่หิวจัดอาจจะออกมาหาอาหารเอง แต่ในความเป็นจริงนะครับ วิญญาณไม่มีปาก ไม่มีลำไส้ ไม่มีระบบย่อยอาหาร พวกเขาไม่ได้กินเหมือนเรานะครับ แต่พวกเขากินพลังงาน กินความรู้สึก กินเจตนาที่เราส่งมอบไปให้ต่างหาก อาหารบนโต๊ะอาจจะดูธรรมดา แต่ในสายตาของวิญญาณ มันคือช่องทางในการเติมพลังงานให้พวกเขา การเซ่นไหว้จึงไม่ใช่เรื่องของธรรมเนียม แต่เป็นสะพานเชื่อมระหว่าง โลกของเรากับโลกของเขาต่างหาก ทั้งหมดนี้ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเชื่อหรือไม่ เพราะโลกของผีไม่มีรูป ไม่มีตัวตน แต่มันเกิดขึ้นในใจ เมื่อใดที่คุณเปิดรับ ยังคงมีเรื่องราวมากมายที่ยังไม่มีคำตอบ ใครที่อยากจะพูดคุยหรือสงสัยอะไร ทิ้งไว้ในคอมเมนต์เลยนะครับ ผมบันจี้จะคอยเข้ามาอ่าน และถ้าเป็นไปได้ ผมจะพยายามหาคำตอบให้ทุกๆคำถามนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ